ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ พู่อยู่ที่สนามบินดอนเมืองค่ะ แล้วพู่ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่กวางโจวประเทศจีนนะคะ ทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะ พู่บินกับสายการบิน Air Asia เองค่ะ แล้วก็ หลังจากที่สายการบิน Air Asia ย้ายฐานการบินไปต่างประเทศ ที่สนามบินดอนเมืองพู่ก็ยังไม่เคยบินเลยนะคะ ล่าสุดก็คือที่บินไป ออสเตรเลียกับแม่เมื่อปีที่แล้วนะคะ อันนั้น บินที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ และครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่บินที่สนามบินดอนเมืองนะคะ เดี๋ยวพู่จะพาทุกคนไปดูว่าที่นั่งมันเป็นยังไงรีวิวสายการบินแอร์เอเชียค่ะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะ พู่แบกเป้ลุยเดี่ยวอีกแล้วทุกคนจะพาทุกคนไปเล่นสโนว์บอร์ดนะคะ ที่กวางโจวค่ะ มันเป็นลาน indoor นะคะ ที่ใหญ่เป็นลำดับ 2 ของประเทศจีนเลยค่ะ ชื่อ GuangzhouSunacSnowPark ค่ะทุกคนเดี๋ยวรบกวนติดตามดูกันด้วยนะคะ แล้วก็รอบนี้พู่ซื้อของ Air Asia นะคะ เพราะว่าพู่อ่ะอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็พออยู่ต่างจังหวัดเนาะมาบินที่ดอนเมืองมันก็สะดวกสบายค่ะ แล้วก็ พู่ได้ตั๋วมาในราคานะคะ ประมาณ 7,600 บาทค่ะ โดยขาไปนะคะ พู่ซื้อ Extra Carry On ค่ะทุกคน แล้วก็ ไม่ได้ซื้อน้ำหนักโหลดใต้ท้องเครื่อง แล้วก็ขากลับโหลดใต้ท้องเครื่อง 20 กิโลค่ะ ก็คือราคา 7,600 บาทนะคะ ในช่วงเทศกาลถือว่าราคาดีมากเลยค่ะทุกคนไปค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปเช็คอินกันดีกว่านะคะ Let's go ว้าว นี่นะคะเคาน์เตอร์เช็คอินเปิดให้เช็คอินเรียบร้อยแล้วค่ะ บรรยากาศสบายๆนะคะ ไปกันดีกว่าค่ะ ก็นะคะ พู่บินตอนประมาณเที่ยงคืนครึ่งค่ะ ไปที่กวางโจวนะคะ ตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่งแล้วค่ะ ก่อน 4 ชั่วโมงนะคะ ไฟก็เปิดให้เช็คอินได้แล้วค่ะ เนี่ยแถวไม่ยาวเนาะ สบายๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันดีกว่าค่ะ Let's go อะค่ะ เช็คอินกันเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ตอนก่อนพู่เช็คอินพู่ก็บอกว่าขอทำ biometric ได้ด้วยไหมได้ไหมคะ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า อ๋อ ที่สนามบินดอนเมืองนะ ถ้าบินระหว่างประเทศนะคะจะไม่มีการทำ biometric จะทำ biometric ได้ก็ที่ อาคารผู้โดยสาร ภายในประเทศเท่านั้นค่ะทุกคน แล้วก็พู่ถามว่าพอดีพู่ซื้อ Extra Carry On ค่ะ เขาก็บอกขอชั่งน้ำหนัก แล้วก็ในหน้าเว็บตอนซื้อเนาะมันบอกว่า Extra Carry On เราอ่ะ 7 กิโลเนาะ แล้วกระเป๋าอีกใบก็ 7 กิโล แล้วพู่บอกว่าพอดี Extra Carry On เป้ใบเนี้ยของพู่นะ มันหนักประมาณเกิน 7 โล แต่พอชั่ง 8 โล เป็นไรไหม เขาบอกอ๋อไม่เป็นไรค่ะ แล้วเขาก็เลยอธิบายให้ฟังว่า อย่างเป้ของเราใบเนี้ยเนาะ มันก็คือ มันได้สูงสุดก็คือ 10 กิโลนะคะ แต่ว่าเป้อีกอันหนึ่งของเราอะ เป้ของเราอีกใบหนึ่ง โอ้ยวุ่นวายมากเลยอะเป้ของเราอีกใบหนึ่งอย่างใบเนี้ย สมมุติข้างหลัง 10 ใบนี้ 4 อย่างเงี้ย Extra Carry On ได้และ Extra Carry On ก็คือจะเป็นกระเป๋าลาก 2 ใบไม่ได้นะคะพูดง่ายๆก็คืออย่างถ้าผู้ใช้ใบเนี้ย เป็น Extra Carry On ละก็จับคู่กับกระเป๋าลากอย่างเงี้ยได้ แต่ 2 ใบรวมกันแล้วต้องถัวเฉลี่ยน้ำหนักไม่เกิน 14 กิโลค่ะ นี่ก็เป็นความรู้ใหม่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทริปหน้านะคะ ตอนที่เราบินกลับจากนิวซีแลนด์และเที่ยวบินจากดอนเมืองกลับพิโลกผู้ก็หายห่วงแล้วค่ะ เพราะเป้พูดได้ 10 โล แล้วก็ยังมีใบอย่างนี้ได้อีก 4 โลนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวแล้วก็ของเรานะคะ มันเป็นโอ้ยเจอเหมือนเจอผู้คนอินเดียของเรานะคะ เป็น bus gate ค่ะ เดี๋ยวเราผ่านตม.ลงไป ไม่ได้ผ่านอุโมงค์นะคะ ตอนนี้ไปขึ้นเครื่องเป็น bus gate แล้วก็มีอยู่ 6 bus gate ค่ะ เดี๋ยวไปรอดูว่าตอนขึ้นเครื่องจะเป็นยังไงนะคะ bus gate ที่สนามบินดอนเมืองค่ะทุกคน let's go ปะค่ะ เดี๋ยวเราไปผ่านตม.กันนะคะ อันนี้ก็คือแยกพาสปอร์ตหนังสือเดินทางต่างชาติก็ตรงนี้เนาะ แล้วก็ของเราหนังสือเดินทางประเทศไทยนะคะ เข้าที่ช่องนี้ได้เลยจ้า ที่นี่มีแยกกันแบบนี้เลยนะจ๊ะ ก็ผ่านตม.เข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนที่เนี่ยสนามบินดอนเมืองไม่วุ่นวายเหมือนที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ทุกคนแป๊บเดียวนะคะเนี่ยด่านตม.ข้างหลังแป๊บเดียวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวไปเดินดูช้อปปิ้งนะคะ ก็ตรงนี้ค่ะมีดิวตี้ฟรีนะคะ ของ King Power ค่ะ นี่ใครเข้ามาอยากซื้อขนมติดไปกินเมืองนอกก็ซื้อได้นะคะ ฝั่งนี้ก็มีที่นั่ง แล้วก็มีพวกน้ำหอมตรงฝั่งนี้ค่ะ ส่วนของเรานะคะ เป็น bus gate ค่ะ gate 4เดี๋ยวไปทางฟากกันนู้นริมสุดเลยนะคะ เดี๋ยวไปรอดูว่า bus gate เราจะเปลี่ยนหรือเปล่า เพราะว่าเจ้าหน้าที่แจ้งว่าเราเช็คอินก่อน 4 ชั่วโมงค่ะ ก็คือมันอาจจะมีโอกาสเปลี่ยนได้ค่ะ เดี๋ยวพักผ่อนก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปรอดูตอนขึ้นเครื่องเลยค่ะทุกคน แล้วก็พอผ่านตม.เข้ามานะคะ ถ้าใครไม่ได้แลกข้างนอกข้างในก็มีที่แลกเงินค่ะ ที่สนามบินดอนเมืองเนาะเนี่ยอันนี้ไทยพาณิชย์ อันนี้กรุงศรีแต่กรุงศรีปิดไปแล้ว แล้วก็มี ตรงนู้นอีกนะคะ เนี่ยค่ะ มี กสิกรนะคะ แล้วก็ไทยพาณิชย์ แล้วก็ ธนาคารกรุงเทพค่ะ ก็คือถ้าใครไม่ได้แลกก่อนเข้าตม.มานะคะ ก็มาแลกข้างในนี่ค่ะทุกคนที่สนามบินดอนเมืองอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศนะคะ นี่นะคะ ทางออกขึ้นเครื่อง 1-6 หรือทางไป bus gate นะคะ ต้องเผื่อเวลาหน่อยเพราะมันอยู่ไกลค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ตอน check in เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่า มันต้องลงบันไดเลื่อนไปนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ทางออก bus gate 1-6 ลงไปตรงนี้จ้า ก็เผื่อเวลานิดนึงเนาะจะได้ไม่กระชั้นชิดค่ะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ bus gate 1-6 กันนะคะ ตอนแรกคิดว่า bus gate ลงมาแล้วจะไม่เจอร้านค้าอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะทุกคนนี่ค่ะ ร้านขายกาแฟมีค่ะ เนาะที่นั่ง ดูผู้คนณเวลาตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่งนะคะ คนมารอ bus gate กันเยอะมากค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นพวกร้านขายขนม ขายน้ำนี่นะคะ หายห่วงค่ะ ใครมารอที่ bus gate 1-6 นะคะ เนี่ยมีเบอร์เกอร์คิงด้วยจ้า ใครชอบเบอร์เกอร์คิงก็จัดไปนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ของเราก็คือตรงนี้เลยนะจ๊ะทุกคน นี่ค่ะ bus gate
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้สายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่
4ค่ะแต่ของเรา จะ boarding ตอน
SL 900 SL 900 พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานกวางโจวท่าอากาศยานกวางโจวเรียน่เชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ที่ประตูทางออกหมายเลข
5 ทุ่ม 50 ก่อนเครื่องขึ้น 40 นาทีคะ ว้าว
3 ประตูทางออกหมายเลข 3 กรุณาแสดงหนังสือเดินทางพร้อมด้วยบัตรที่นั่งต่อเจ้าหน้าที่ณประตูทางออก
เฮ้ยทุกคนมุมนี้เก๋มากเลยเดินลงเลย gate 1-6 มานะ นี่แล้วก็มีที่นั่ง แบบนี้จ้าที่นั่งดูดีมากเลย มีจอมอนิเตอร์ให้ นี่ แล้วก็ชมเครื่องบินยาวๆไปอย่างนี้นะจ๊ะฟินเนเล่ที่นั่งพักของเราจ้า ก็นั่งรถบัสมาไม่นานนะคะ ประมาณ 5 นาทีได้ค่ะ แล้วก็มืดตื้อเลยค่ะทุกคนก็คือเวลา boarding time นะคะ ก็คือตรงเวลานะคะที่ 5 ทุ่ม 50 นาทีนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะคันที่เราจะไปกันนะคะ ก็ยอมไปกวางโจวจีนค่ะทุกคน ตอนแรกไม่คิดว่าคนจะเยอะนะ แต่เต็มลำจ้า ไปค่ะเดี๋ยวรอขึ้นเครื่องกันนะคะ Let's go ถึงทางเข้าแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านยินดีต้อนรับสู่สายการบินแอร์เอเชียค่ะเที่ยวบินนี้เที่ยวบิน
สวัสดีค่ะ
TFG 536 536 จะนำทุกท่านเดินทางสู่ท่าอากาศยานนานาชาติป่ายหยุนเมืองกวางโจวประเทศจีนขอบคุณค่ะ六上你好班机，谢谢。
ค่ะ ก็เครื่องเป็นรหัส SD นะคะ จะเป็นที่นั่งแบบ3 3 แบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็รอบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เราก็ได้ที่นั่ง 18D Dog ค่ะทุกคน อ่ะไกลละ 15 16 17นะคะ แล้วก็ของเราก็นี่ค่ะถึงแล้วค่ะ18เดี๋ยว วางกระเป๋าข้างบนกันก่อนนะคะ เก็บสัมภาระก่อนค่ะ โอเคนั่งเรียบร้อยแล้วนะคะที่นั่งก็เหมือนเดิมค่ะเราสูง160นะคะทุกคน แล้วก็นี่ค่ะจะเหลือประมาณ1ฝ่ามือได้นะคะนั่งสบายแล้วก็ดีด็อกนะคะที่นั่งริมทางเดิน ลุกนั่งสบายเข้าห้องน้ำสะดวกค่ะทุกคนโอเคนะคะก็ประมาณนี้ก็คือบินประมาณ3ชั่วโมงนะคะเที่ยงคืนครึ่งก็ไปถึงที่นู่น ตีสี่ครึ่งค่ะทุกคนก็3ชั่วโมงแล้วก็กวางโจวเร็วกว่าที่ไทย1ชั่วโมงค่ะก็เดี๋ยวขอพักผ่อนราตรีสวัสดิ์กันก่อนนะคะบ๊ายบาย
尊敬的旅客，请按照登机牌上的座位号入座。出于飞机。
แล้วก็ก่อนที่จะผ่านตมนะคะทุกคนตรงเคาน์เตอร์ข้างๆอะค่ะจะมีใบตมให้เรากรอกนะคะใบ Arrival Card ให้เรากรอกทั้งข้างหน้าและข้างหลังให้เรียบร้อยนะคะพอกรอกเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนมันจะมีตู้อย่างเงี้ยอยู่ข้างทางเขาเรียกว่า Fingerprint Print Self Select Collection นะคะก็คือให้เราอะค่ะทุกคนวางพาสปอร์ตตรงนี้เนาะวางพาสปอร์ตตรงนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะบอกมันมีภาษาไทยทุกคนมันบอกว่าให้เราวาง4นิ้ว 4 นิ้วมือข้างซ้าย วาง4นิ้วมือข้างขวา แล้วก็วางนิ้วโป้ง2ข้างพร้อมกัน แล้วก็จะได้ใบนี้ออกมานะคะ ก็คือสรุปว่าก็คือใช้3อย่างนะคะ ตอนที่จะผ่านตมค่ะ ก็คือพาสปอร์ต ใบ Arrival Card หรือใบตมนะคะ ที่เรากรอกแล้วก็คือใบที่ พิมพ์ลายนิ้วมือจากเครื่องปริ้นอัตโนมัติค่ะทุกคน โอเคค่ะอุ๊ยหน้ามืด <laughs> ก็ถ้าใครมีสงสัยถ้าใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับเอกสารที่จะผ่านตมก็คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปผ่านตมกันก่อนค่ะทุกคน บาย เย้ และแล้วนะคะ ก็ถึงที่สนามบินไปหยุนเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนก็คือกัปตันทำเวลาดีมากเลยนะคะ ถึงก่อนกำหนดเวลา 20 นาทีค่ะ ยังจะไม่ทันได้นอนอิ่มเลยนะคะ ก็ถึงที่สนามบินไปหยุนที่กวางโจวประเทศจีนแล้วค่ะทุกคน ก็สำหรับสายการบินแอร์เอเชียนะคะ ผู้นี้ประทับใจตั้งแต่ ตอน Check in ที่เคาน์เตอร์ที่ สนามบิน ดอนเมืองแล้วค่ะทุกคน โอ้ไปทางนี้ดีกว่า มีทางเดินข้างบนกับทางเดินข้างล่างก็ประทับใจตั้งแต่สนามบิน โอ๊ยหน้ามืดอะประทับใจตั้งแต่เจ้าหน้าที่ที่เช็คอินที่เคาน์เตอร์สนามบินดอนเมืองนะคะก็คือให้คำแนะนำดีมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็ตอนที่ถึงแม้จะเป็น bus gate นะคะแต่ทำเวลาได้ดีมากเลยค่ะก็คือ bus gate นั่งรถบัสไม่นานใช้เวลาแป๊บเดียวเนาะขึ้นเครื่องก็คือ เครื่องออกตรงเวลาแถมถึงก่อนอีก 20 นาทีค่ะก็โอเคนะคะก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะสำหรับคนที่จะบินมาเที่ยวที่ประเทศกวางโจวประเทศจีนค่ะทุกคนก็ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะคะทุกคนแล้วไว้พบกันใหม่ค่ะอ้อฝากติดตามคลิปสโนว์บอร์ดที่กวางโจวด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ